วินาทีแรกที่ได้รับรู้ว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาเราแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ห่วงเด็ก ห่วงนิสิตว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ย เราก็เชื่อมั่นนะคะว่าเราให้ความจริงอะ เราสอนหลักวิชาที่แท้จริง ซึ่งหลายคนไม่กล้าพูดนะคะอย่างภาษาศาสตร์เนี่ยมันคือการทำให้สังคมเท่าเทียม คือการที่บอกว่าภาษาทุกภาษาเนี่ยของมนุษยชาติเนี่ยมันเท่าเทียมกันไม่มีภาษาไหนดีกว่าภาษาไหนไม่มี กลุ่มชนเผ่าไหนด้อยกว่าป่าเถื่อนกว่าไม่มีนะคะเขาอาจจะไม่สนใจที่จะมีตัวเขียนก็เป็นความตัดสินใจของชนเผ่านั้นเราเห็นว่าบางเผ่าเขาไม่มีตัวเขียนเพราะเขามองโลกว่ามันไม่ต้องบันทึกอะไรนะคะชีวิต มันกำลังจะผ่านไปเป็น มันเขามองสัจธรรมอีกแบบหนึ่งเขาก็ไม่พัฒนาตัวเขียนก็ไม่ได้ว่าเขาโง่กว่าชนชาติที่มีตัวเขียนมีการบันทึกอะไรแบบนี้ก็คือทำให้เราเข้าใจ เราก็ภูมิใจในวิชานี้ที่เราเรียนมานะแต่ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่ามีใครสอนสิ่งเหล่านี้ไหม นะให้ที่สอนกันเนี่ยได้สอนไหมว่าสังคมมันเท่าเทียมนะ มนุษย์เนี่ยเกิดมามีอัจฉริยภาพทางภาษาเท่ากันหมด เด็กเกิดมาเนี่ยเรียนรู้ภาษาได้ไม่ได้ไปสอนนะเขารับเข้ามาแอคควายนะคะคุณเอาเด็กมาแล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยเด็กขวบครึ่งพูดได้เนี่ยนะคะคุณไม่ได้ไปสอนเขาเขาเรียนรู้ได้นี่คืออัจฉริยภาพของมนุษย์มันเสมอภาคเท่าเทียมกันไม่ว่าจะไปเกิดในชนเผ่าไหน
อาจารย์ครับอาจารย์
ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันทำให้วิชานี้เราโอ้โหมันชื่นชมอ่ะรู้สึกว่าอยากจะค้นพบอยากจะรู้จักเกี่ยวกับอัจฉริยภาพของมนุษย์ค่ะ
ค่ะอยากให้อาจารย์